แดเนียลฉันรอรูดแหวนนะ รูดแหวนไรฉันไม่ใส่แหวนอะ แต่ถ้านาฬิกาก็พอมีอยู่ <laughs> ตลกแดเนียล มีเงาะไหมคะ ไม่ใช่รถขายผลไม้ค่ะ See you in Vietnam โอเค อีก2 วันก็จะไปเวียดนามแล้วอะ มีลำไยไหมครับมีอยู่แต่ไม่ได้เป็นผลไม้แต่เป็นนิสัย ยืมใส่บ้างสินาฬิกา ไม่ได้อ่ะ อันนี้ต้องปฏิเสธจริงๆนะ เดี๋ยวคนให้อ่ะเขาจะเสียใจ คนให้คือกี่คน เป็นพันคน <laughs> คนให้คือเป็นพันคนนะ ใครเขียนคิ้วให้อะมีนาทำไมหรอ ใครเขียนให้แล้วมันทำไมหรอ ตั้งเวลายังเลย ไปพร้อมใครบ้างเวียดนามไปกับแม่2 คนจ้า มีคิ้วมันแปลกๆขอบคุณค่ะที่แจ้งให้ทราบ กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วก็คือดูในโทรศัพท์ค่ะไม่ได้ดูที่นาฬิกา <laughs> มาทายชุดเบบกันเอาจริงๆเรายังไม่รู้เลยนะว่าอุ้มใส่ชุดสีอะไรเพราะไม่ได้ถาม คือไม่ได้อยากเห็นก่อนอยากเห็นพร้อมทุกคน แม่แม่ <laughs> มีนาขี้จุ ไม่ได้ขี้จุ อะไรอ่ะ เราเดาได้ไหมเรามาลองเดากันไหมแต่ทุกคนต้องกดตะกร้าไปด้วยนะอย่าคุยเพลินโอเคป่ะ ไม่มีอะไรอร่อยอร่อยเลย นี่ไงของอร่อยอยู่ตรงนี้แล้ว นะคะไม่ต้องไปหาที่ไหนอีก เรามาเดากันดีกว่าว่าคืนนี้อุ้มจะใส่ชุดสีอะไรแต่อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าคือไม่รู้จริงๆแบบสาบานเราไม่รู้เลยว่าอุ้มใส่ชุดสีอะไร ใส่ชุดอะไรไปเชียร์เบฟเขาให้ใส่ชุดลาตีอะจริงๆไม่อยากใส่เลยชุดลาตีอะ ทุกคนเดาว่าสีน้ำเงินสีแดงสีชมพูสีแดง ขาว สีชมพูทอง สีชมพูค่ะถามแล้วเขาบอกก็ว่าเขาใส่สีชมพู เขาบอกเหรอเขาบอกใคร หรือทุกคนรู้แล้วแต่เราไม่รู้ นี่เดาว่า นี่เดาว่า สีเหี้ยคิดยากมากอ่ะมันเดาไม่ออกคือมันเดายากมากอ่ะ ยังไม่ได้บอกชมพูคือเป็นไปได้นะที่อุ้มจะใส่ชุดสีชมพูเพราะว่าอุ้มเป็นคนใส่สีชมพูขึ้น แต่เราก็ไม่มั่นใจว่า <coughs> เสียงเป็นอะไรวะ <coughs> แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าอุ้มจะเลือกใส่ชุดสีเดิมกับรอบ ในประเทศไทยหรือเปล่าเข้าใจไหมเพราะว่ามันใส่ไปแล้วแล้วมันไปอยู่นี่ก็ชมพูไปนู่นก็ชมพูอีกก็เลยแบบ แอบไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นสีชมพูแต่ก็ถ้าไม่ใช่ชมพูจะเป็นสีอะไร สีเขียวหรือเปล่า ใช่ไหม สีเขียวหรือเปล่า อุ้มบอกสีที่ไม่เคยใส่ นี่มีคนมา confirm แล้วว่าสวยค่ะ confirm รอดูรอดู น้ำเงินหรือเปล่า น้ำเงินหรือเปล่า ข้าว่าเลือกขาวสีรุ้ง สีอะไรก็ไม่รู้นี่เดาว่าเป็นสีเขียวหรือไม่ก็น้ำเงิน นี่เดาว่าเขียวหรือไม่ก็น้ำเงิน สีเงินก็น่าจะใส่สวยนะ สีชมพูออกทองทองน้ำเงินปนขาว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะได้รู้กันแล้วว่าเขาจะใส่ชุดสีอะไรออกมานะทุกคนอย่าลืมไปรอเชียร์รออะไรกันด้วย rose gold สีรุ้งสีรุ้งก็คือเกินไปค่ะ <laughs> สีแดงเหรอไม่น่าเป็นไปได้นี่คิดว่า ตื่นเต้นมากค่ะ เชื่อว่าทุกคนตื่นเต้นนะ ไปเชียร์กับน้องลูกหลอดไหมไปนี่เดี๋ยวไปถึงก็คือจะไปหา อาหารเวียดนามกินกันแล้วก็ ไป drink ตอนกลางคืนแล้วก็ อีกวันหนึ่งก็ตอนตื่นสายๆเราไปเชียร์เขาตอนกลางคืนนะจ๊ะ ไปเวียดนามวันที่24ค่ะ วางแผนดีมากสีทัน แม่แหม่มใส่ชุดราตรีด้วยเปล่าโอ้ย ใส่ทำไมขนาดเรายังไม่อยากใส่เลยไปให้เขาใส่ลุงรังเปล่าๆไม่ไปหาก่อนหรอก็ไปค่ะแต่อันนี้พูดแบบว่าโดยรวม กรีดตาสวยนะ กรีดแบบจึ๊ดจึ๊ดแค่ตรงเนี้ย ดึงมันออกมา ไอมันสอนมากรีดแค่ตรงนี้ดึดตึด แค่นี้ ตรงนี้ไม่กรีด เบบบอกอยากกินไวน์โอ้โห ให้เอาไปให้เหรอ หรือว่าไง แฟนคลับน่าจะซื้อให้แล้วป้าถ้าพูดขนาดนี้ บอสไม่ออกค่าตั๋วให้หรอ ออกให้ค่ะ แต่ว่าเราซื้อเองไปก่อนแล้วก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไร เพราะเราซื้อไปแล้ว เราซื้อไปก่อน เบบบอกเขียวไม่ใส่ เขียวใส่ไม่ขึ้น เคยเห็นอุ้มใส่ชุดสีเขียวก็สวยนะ มีนาอยู่ถึงคอนเสิร์ตพี่ฟ้าไหมไม่อยู่ค่ะ คือไป24 25ดู ปุ๊บ26กลับเลย และ27มีงานที่ไทยค่ะ เตรียมลิ้นไก่รอเลย <laughs> เบิกย้อนหลังไม่เป็นไรมันนิดหน่อย เว็บไซต์ซีไรก็สวย เองซ้อมกรีดก่อน <laughs> ยาอม โหระดับนี้คือแบบว่าไม่ต้องพึ่งยาอมอะบอกเลยเสียงเราพร้อมอยู่แล้ว จะลองเปิด FM ฟังก็ได้เพราะมันเชื่อมบลูทูธไม่ได้อ่ะ เองเชียร์ prelim กับใครวันนี้มา ไลฟ์สดเชียร์พร้อมพวกข้านะ พร้อมพวกเองนี่คือยังไงเองไปเชียร์กันที่ไหน เองไปเชียร์กันที่ไหนเหรอพี่มินจะไปไหนไม่บอก ไม่ร้อนหรอคะอยู่ในรถสตาร์ทรถสิใครจะนั่งอบอ้าวอยู่ <laughs> จะบ้าเหรอฉันสตาร์ทรถค่ะ สวยทุกวันเลยนะขอบคุณค่ะ ดู prelim กับน้องชาหรือเปล่า